สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวนะครับทางกองทัพไทยนะครับได้ส่งเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ยิงถล่มฐานกัมพูชาแล้วทางฐานกัมพูชาถูกทำลายไปแล้วหนึ่งแห่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางกองทัพภาคที่สองรายงานสถานการณ์ชายแดนล่าสุดนะครับเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวนหกลำนะครับได้มีการตอบโต้พื้นที่ช่องอานม้าก่อนฐานกัมพูชาถูกทำลายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากกองทัพบกนะครับรายงานเหตุการณ์ปะทะบริเวณพื้นที่ ปราสาทตะเมินโทนนะครับอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งฝ่ายกัมพูชานั้นได้เปิดฉากยิงมาทางฝั่งไทยก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ทำให้มีการสั่งอพยพชาวบ้านในพื้นที่ อำเภอพนมดงรักไปยัง ไปอยู่ยังหลุมหลบภัยและศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัยตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะครับล่าสุดนะครับทางกองทัพภาคที่สองรายงานว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวนหกลำเตรียมตอบโต้พื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจากนั้น สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ F สิบหก ได้ยิงถล่มปกกองพลน้อยสสนแปดปกกองพลน้อยสสนเก้าของกัมพูชาถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็วันนี้นะครับจะได้มีรายงานข่าวการสู้รบแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีกระสุนปืนใหญ่ของทหารกัมพูชานะครับได้ยิงมาตกใส่ปั้นปตท.บ้านผือ ทางเข้าอำเภอกันทรลักษ์ด้วยนะครับส่งผลให้มีไฟลุกไหม้ขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับและผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าด้วยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ